หลังจากที่โครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปีพุทธศักราช 2553 ซึ่งจัดโดยสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้จัดประกวดภาพถ่ายทั่วประเทศชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 24 โดยเปิดรับผลงานจากช่างภาพทั่วประเทศทั้งระดับมืออาชีพและบุคคล ที่ได้เปิดรับสมัครไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งภาพที่ประกวดอยู่ภายใต้แนวคิดเมืองไทยที่ใฝ่ฝัน มีอยู่ 6 หัวข้อด้วยกัน โดยมีผู้สนใจส่งภาพถ่ายเข้าร่วมประกวดกว่า 2,000 ภาพ และได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิในวงการถ่ายภาพของเมืองไทยมากมายร่วมคัดเลือกและตัดสินภาพถ่ายให้เหลือเพียง 43 ภาพ จาก 6 หัวข้อ เพื่อกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยตัดสินภาพถ่ายรางวัลชนะเลิศ และในที่สุดพระองค์ท่านได้ทรงโปรดเกล้าพระราชทานผลการตัดสิน 4 ภาพชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แก่ หัวข้อพระคุณของคุณพ่อ ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภาพอุ่นใจ โดยนางสาวพิชชาพรพฤกษ์รัศมีพงศ์ หัวข้อความรักความผูกพันของคุณแม่ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ภาพสายใยแห่งรัก โดยนายหันษาตั้งมั่นภูวดล หัวข้อยิ้มสยาม ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ภาพ ยิ้มของเด็กสุพรรณ โดยนายบุญมีถนอมสุขสันต์ หัวข้อโลกแห่งจินตนาการ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ภาพ Tree Dance โดยนายบูชาชนเพชรธัญญะ สำหรับภาพทั้ง 4 ภาพและภาพที่ได้รับการคัดเลือกในรอบแรกทั้ง 196 ภาพนั้นกำลังจัดแสดงในนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปีพุทธศักราช 2553 ที่แฟชั่นฮอลล์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน